อืม
เอาที่ช้อนไหมล่ะ เอาไหม
ครับผมตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนานาและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบและรักในการตกปลาครับผม ก็พามาหมายคลองเปรมแล้วครับผมวันนี้เป็นเวลาตอนนี้นะฮะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกนาทีนะฮะ ก็ลงคันไปได้ทั้งหมด คันเล็กสี่คันคันยาวเจ็ดฟุตสองคันนะฮะรวมเป็นหกคันนะฮะวันนี้ คือจริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาตกตรงนี้ครับผมเอารถยนต์มาด้วยเมื่อเช้าก็ไปทำธุระกับประตู ก็ ผ่านมา คนตกกันเยอะมากฮะวันวันธรรมดานะฮะวันนี้วันนี้เป็นวันพุธนะฮะวันธรรมดาก็นานาก็ตกกันเยอะฮะปลาน่าจะเริ่มเข้าแล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์สักครึ่งวันนะฮะอ่าสิบเอ็ดโมงห้าสิบหกนาทีว่าจะได้แต้มได้ตัวไหมนะฮะก็นานาทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะอย่าลืมนะครับผมเหยื่อที่ใช้เหมือนเดิมฮะเหยื่อของมือเก่าฟิชชิ่งนะครับผมอยากจะทราบว่าขายที่ไหนกดรูปสามเหลี่ยมข้างคลิปนะครับผมเข้าไปจะเจอรายละเอียดว่าเราวางขายที่ไหนบ้างแต่ที่แน่ๆก็คือกลุ่มของร้านตะวันฟิชชิ่งนะครับผมแล้วก็ร้านอีทไก่ชนทุกสาขานะครับผมตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะครับเวลาอัพโหลดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดครับผมโอเคครับ แต้มแรกครับ <laughs> เพิ่งเปิดตัวเมื่อกี้ก็ ไซส์โอเคสามนิ้วครับผม ไซส์เล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรครับแต้มแรกครับผม <laughs> มือปลาอยู่ในมือ เดี๋ยว ครับไซส์เดียวกันครับผม โอเคครับสองสองแต้มติดต่อกันครับผม เดี๋ยวให้ดูหมายนะครับ หมายของผมก็นี่แหละครับผม ด้านหน้าจะเป็นบ่อกังหันลมนะฮะเยื้องๆกันนิดเดียวครับ ตรงข้ามกันเยื้องๆนิดเดียว นะครับ บ่อกังหันลมนะฮะ ตรงข้ามก็จะมีร้านค้าครับ รถก็จอดด้านบนนะประตู <laughs> นะครับ ประตูก็นั่งกำลังจะกินข้าวแล้วครับผม นี่ตอนนี้ก็เที่ยงสิบเที่ยงยังไม่ถึงเที่ยงครึ่งฮะ เที่ยงสิบห้านาทีแล้วครับ ลงไปได้ประมาณสักสิบห้านาทีนะฮะ ก็มีศาลา อยู่ด้านบนนะรถจอดข้างๆถนนนี้ได้อยู่ครับผม นี่ฮะ ลงทั้งหมดคันเล็กสี่คัน เจ็ดฟุตสองคันนะครับผม ไอ้นี่ปลาป่ะ ไม่ใช่ ไอ้นี่ปลา อุ๊บไม่ อ่ะ ยิงใส่สวยครับตอนนี้ นะครับ สวัสดีครับ กำลังให้ดูหมายกินกินต่อหน้าเลย มันกินตอนไหนเนี่ย ไม่เห็นดึงเลย กินตั้งนานแล้วครับ แต่แปลกทำไมมันไม่ดึง
อาจจะดึงเราไม่เห็น
ก็กินปากนะ ก็กินปากนะครับผม
เอาขี้ไปทิ้งเลยสิพ่อ
ไม่รู้ใส่ถุง
ไม่เนี่ยขยะขี้ไปเลยเอาขยะนี่พ่อ เก็บกองไว้เห็น
หมายนี้ก็ ขยะเยอะเหมือนกันฮะอยู่ตามซอกฮะ มัดมัดไว้อย่างเงี้ยครับ ถังขยะเดินไปประมาณสัก ห้าเมตร แต่เอามัดไว้ตามซอกเต็มเลยครับ เดี๋ยวเอาไปทิ้งให้ครับ
เดินไปสามก้าว
ครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบหกนาทีครับผม ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับผม เริ่มลงคันตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกนาทีนะฮะ ปลาถามว่ากินมันก็ กินห่างฮะถือว่ากินห่างชั่วโมงหนึ่งได้ประมาณ ได้สี่แต้มสี่หรือห้าแต้มไม่รู้ไม่มั่นใจฮะ
หลุดไปสอง
แล้วก็หลุดด้วยหลุดไปสองสามแต้มครับผม ไซส์ก็โอเคนะถึงไม่ถือว่าเล็กมากนะฮะไซส์ สามนิ้วขึ้นนะฮะสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้ว ก็แล้วแต่ว่า ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กจะเข้านะครับผม น้าๆก็เริ่มมาตกกันเยอะนะฮะคลองเปรมช่วงนี้นะครับผมน้ำลงเยอะเลยน้ำแห้งลงเยอะเลยครับ คลองเปรมถ้าน้ำลงน้ำแห้งแล้วยังไหลอย่างเงี้ยผมว่าปลาก็น่าจะกินเรื่อยๆครับ มีเวลามีโอกาสได้ผ่านก็ลองมาตกดูนะฮะคลองเปรมหมายดังนะครับผม ตรงข้ามเยื้องๆกับบ่อกังหันลมครับผมเลยไปข้างหน้าผมเนี่ยรถจอด สามสี่ คันนะฮะ เต็มพิกัดนะฮะด้านหน้าที่ตรงข้ามกับบ่อกังหันลมนี่ก็น้าๆตกกันเยอะเลยครับ โอเคครับผมตามลุ้นกันต่อครับวันนี้
เพราะว่าปลามันยังอยู่
มันต้องให้มันอย่างนี้ก่อน เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับผม
มีช้อนไหม
มีเจ็ดขีดครับไซส์นี้ แพ็คคู่เลยครับ โอ้ไซส์สวยมากเลย เต็มเต็มปากครับผม ครับ ไซส์สวยครับผม ผ้าหน่อย ผ้าหน่อย แค่พันร่วงฮะไซส์ไม่ใหญ่ อ่าสามนิ้วครับผม เอาผ้าผ้าจับขึ้นมาไว้ข้างบนจะร่วง <laughs> สวยอยู่ครับผม ใส่ห้านิ้วครับ
เท่าเท่ากับตัวเมื่อกี้แหละ
ใส่ใหญ่อยู่
เท่าเท่ากับตัวที่หนูได้เมื่อกี้
ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงตรงเลยนะครับผม ก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วครับ กิน ถือว่ากินห่างอยู่นะครับผมไม่ว่ากินถี่คลองเปรมเนี่ยถ้าปลาเข้ากินถี่จริงๆนะโอ้โห ปั้นเหยื่อไม่ทันนะครับ ในช่วงปลามันเข้านะฮะ ช่วงนี้ก็ถามว่ากินห่างแต่ก็ไซส์ก็โอเคฮะไม่ถึงว่าเล็กมาก ค้าๆกันไปฮะตั้งแต่สามนิ้วสี่นิ้วจนถึงเจ็ดขีดอย่างเงี้ยที่ผมได้มีไซส์หนึ่งน่าจะประมาณเจ็ดขีด ก็ไซส์สวยอยู่ครับผม ช่วงนี้คลองเปรมก็ผัก ผักตบผักอะไร ที่อยู่ข้างคลองก็ไม่ค่อยมีนะฮะเขาลอกคลองขึ้นสะอาดแล้วฮะ ช่วงลอกใหม่ๆปลาก็ไม่ค่อยเข้าช่วงนี้ก็คือลอกไปลอกได้ น่าจะเป็นเดือนแล้วครับผมเดือนสองเดือนแล้วแหละ ปลาก็เริ่มเข้าแล้วฮะ วันนี้ก็มีแต่ปลานิลนะได้ตะเพียนแต้มเดียวครับผม ได้ตะเพียนแต้มหรือสองแต้มฮะสองแต้มมั้ง ปลานิลจะเยอะกว่าตะเพียนนะฮะ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันครับผมบ่ายสองโมงแล้วน่าจะประมาณสัก อีกสักสองชั่วโมงฮะประมาณสักสี่โมงไม่น่าจะเกินสี่โมงเย็น ถ้ายังเงียบๆอยู่นะฮะ ไม่เกินสี่โมงเย็นก็ ขอตัวกลับบ้านนะครับผม ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับ มาอีกแต้มครับผม ไปก็ประมาณสี่นิ้วฮะ ครับ
เอาผ้าไหมพ่อเอา
โอ้ลงเหยื่อเป็นชุดสุดท้ายแล้วครับผม ใกล้จะสามโมงแล้วครับตอนนี้ มันเงียบมากฮะไม่ไม่ไหวฮะอยู่อีกสักชุดสุดท้ายก็พอแล้วครับผมเดี๋ยวค่อยนับแต้มกันครับ
โอ้โหสองคันแล้ว
แต่มันเป็น
มันพันกันใช่ไหม
นินครับผม แต่เมื่อกี้คันแดงเล็กมันมันดึงไง
เออตู่ก็ว่าคันแดงนะตะกี้
ไมาคันนี้มันกินก่อน
นั่นไงพ่อยังต่อต่ออยู่นะ ตะกี้ดึกๆอยู่ ใช่เหรอโหปลานะ ใช่หนูบอก
ครับผม คนปอบครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงสิบนาทีนะครับ ก็เหลือคันเล็กอยู่สามคันครับผมเก็บไปหมดแล้วฮะ สามคันสุดท้ายเดี๋ยวก็มานับแต้มกันครับผม ช่วงบ่ายมานี่ผมว่าปลากินห่างนะฮะ เช้าเช้าน่าจะกินดีเพราะว่าเช้าก็ไม่ได้มาตกเหมือนกันครับมาลงคันตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกนาทีก็ตีไปเที่ยงฮะมาลงตอนเที่ยง ช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงก็โอเคฮะ ถือว่ากินดีอยู่ พอบ่ายโมงขึ้นมาจนถึงเนี่ย สามโมงสิบเอ็ดนาทีเนี่ย เงียบเลยครับช่วงนี้กินห่างครับผมเช้าเช้าน่าจะโอเคนะผมว่านะ เดี๋ยวว่าหน้า เดี๋ยวมากับประตูใหม่ฮะมันลงลงช่วงเช้าหน่อยจะจะไปลองตกแถวธรรมศาสตร์ดูนะฮะ ก็จะเช็คหมายไปเรื่อยๆครับ คลิปก่อนผมก็ไปตกแถวบ่อกัปตันนะฮะวันนี้มาตกแถวบ่อกังหันลม เดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสก็ไปนู่นทางธรรมศาสตร์ครับผมแถวนวนครอะไรทางนู้นนะฮะ เช็คหมายว่าทางนู้นจะมีไซส์ใหญ่มีไซส์สวยกว่าทางนี้หรือเปล่านะฮะกินดีกว่าทางนี้ไหม โอเคครับเดี๋ยวสามคันตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับผม ครับตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับ สามสิบนาทีแล้วครับผม บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะฮะ ก็เงียบนะฮะช่วงบ่ายๆมานี่เงียบมากก็อย่ามานับแต้มกันครับผม แต้มก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ ไปข้างบนดีกว่า เดี๋ยวร่วง อ่านี่ครับผม แต้มเราก็ เป็นปลานิล ปลานิลซะส่วนมากเลยครับ นี่ฮะ ก็จะมีไซส์สวยอยู่แต้มหนึ่งน่าจะประมาณ เจ็ดขีดได้มั้ง ครับผม ไซส์สวยอยู่ฮะ ตัวใหญ่อยู่ครับ น่าจะประมาณสักหกขีดนะฮะ ก็ได้ประมาณสักสิบกว่าแต้มนะผมว่านะ ไซส์นี้ก็เต็มเต็มเต็มถังนะฮะ ไซส์ใหญ่ <laughs> เนี่ยอะไรกับข้าวครับผม แล้วก็ตกปลาเนี่ย นะนะอาจจะเห็นผมเอา เอากลับไป เอ่อทำกับข้าวส่วนมากจะไม่ค่อยได้ปล่อยนะฮะเพราะว่า ผมถือว่ามาตกปลานี่คือไม่รู้นะผมคิดเอาเองเปล่านะฮะคือต้องเอากลับ ถ้าได้ปลาแล้วมันมันปล่อยก็เหมือนว่าเราตกแล้วก็ตกเล่นนะฮะ ตกแล้วก็ เอาไม่เอาเข้าไปกินตกปล่อยตกปล่อยแล้วก็เหมือนก็ตกเล่นคุณคิดไม่เหมือนกันนะฮะผมคิดของผมนี่คือ ได้มากได้น้อยผมจะเอากลับส่วนมากไปทำกับข้าว ถ้าน้อยมากๆตัวสองตัวก็อันนั้นอาจจะปล่อยสี่ห้าแต้มขึ้นไปทำกับข้าวได้ผมจะเอากลับนะฮะก็ไม่ว่ากันนะฮะแล้วแต่ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้ฮะสิบกว่าแต้มก็มีไซส์สวยๆอยู่แต้มหนึ่งนะครับผมหมายของเปรมนะฮะ เยื้องๆกับบอกกังหันลมนิดเดียวเองครับผมประมาณสักห้าสิบเมตรเองครับมากันตกได้ช่วงนี้ก็พอมีตัวได้แต้มได้ตัวอยู่นะครับ ก็จบจบถึงท้ายคลิปแล้วฮะอย่าลืมฝากเหยื่อมือเก่าไว้ด้วยนะฮะมีขายที่ร้านน้าต๋องติดกับบริษัทเวิร์กพอยต์แล้วก็ร้านน้ากิ่งเลยเซเว่นเปิดใหม่แล้วก็ร้านตะวัน ตะวันฟิชชิ่งแล้วก็ตะวันสมุทรปราการมีสี่สาขานะแล้วร้านอีไก่ชนทุกสาขานะครับผม แล้วก็ร้านตลาดพระรูปคลองสองด้วยนะครับ และอีกหลายๆร้านที่ไปดูกดสามเหลี่ยมตรงข้างคลิปนะฮะเข้าไปจะเจอคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็กดคำว่าเพิ่มเติมปุ๊บก็จะเจอรายละเอียดนะฮะโอเคขอบคุณนะนะและทุกท่านเลยฮะที่รับชมจนจบท้ายคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสิ่งที่ลืมไม่ได้อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะฮะ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครนะครับผมคลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม